สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับนี่ลิงครับตอนนี้ลิง นี่ไก่แล้วก็หมานะครับหมานี่ใหญ่สองตัวนี้ มันมาเต้นแข่งกันนะครับมาดูกันว่าตัวไหนจะเต้นเก่งกว่ากันนะครับไหนลองทดสอบลิงกันดิ มันเต้นไงของมัน ไหนสิ เอ้าเอ้าเอ้าโอ้เต้นเก่งมากเลยนะครับ อ๋อได้ ดูไก่เราครับไก่เราขาแดนของเราจะแดนสู้ไหวไหม เอ้า โอ้โห ไก่ตัวนี้ก็แดนมากเลยนะครับ เดี๋ยวแทนมาเต้นแข่งกันนะครับ ดูกรรมการของเรานี่หมาตัวนี้หน้าตากวนมาก เอ้า เอ้า นี่กรรมการของเราเอ้า อ้าวกรรมการนี่กรรมการ <laughs> ดึงหางมันไว้ดิ มันจะไปไหนของมันดึงกันไว้ เริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากเจ้าไก่เลย ไก่ตัวนี้นะครับ มา เต้นก่อนเลย เอ้า เจอกับเจ้าลิงหน่อยสิ เอา แข่งกันใจเลยครับ เอา เอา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 หมาก็กัดติดเอา เอา เอา ตัวไหนจะชนะกันนะ เอา เอาเต้นเบียดใหญ่เลยเจ้าลิงตัวนี้ซนมากครับ ลิงตัวนี้ซนมาก เอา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 เจอกับหมาหน่อย เอาเอา เอาเอา เอาเอาเอากรรมการบอกให้ไปเต้นฝั่งโน้น ไปเต้นฝั่งโน้นเจ้าลิงไป เอา เอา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 ไปสู้กันหน่อย โอ้โหสู้กันใหญ่เต้นสู้กันใหญ่นะครับเอาเอาลิงเตะครับลิงเตะไก่แล้วงานนี้เอา เอาโอ้เต้นกันวุ่นวายไปหมดเลย โอ้ เอา เอาเอาหมาไปเห่าแล้วไปเห่าไก่แล้วงานนี้เอา เอา เอา เอาเอาฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย